สวัสดีครับนักเรียนม.3 ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 1 กันนะครับผมวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Me and My Life อันนี้ก็คือชื่อบทที่ 1 หรือ Unit 1 ของเรานะครับ ใน Unit 1 นะครับผมเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือ New Friends นะครับผมเพื่อนใหม่นั่นเอง ทีนี้ใน New Friends เนี่ยเขาก็จะพูดถึง describing นะครับ describing people ก็คือการบรรยายลักษณะของบุคคลนะครับผมเราจะได้บอกว่าเอ๊ะเพื่อนคนนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับผมเพื่อนคนนี้มีนิสัยเป็นอย่างไรนั่นเอง อันนี้ก็คือ describing people นะครับผมอันดับอื่นเลยนะครับผมเราต้องไปดูคำศัพท์ก่อนนะครับผมในหน้านี้มีคำศัพท์อะไรบ้างนะครับอ่ะคำที่หนึ่ง a beard a beard คำว่า a beard หมายถึงหนวดเครานะครับผม a beard ก็คือหนวดเคราต่อไปคำว่า brown brown คำว่า brown ทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับผมคำว่า brown แปลว่า น้ำตาลนะครับผมหรือสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า blue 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 หมายถึงสีฟ้านั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า clever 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 หมายถึงฉลาดนั่นเองนะครับผมฉลาด ต่อไปคำว่า curry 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 หมายถึงหยักนะครับผมแปลว่าหยักนั่นเอง ต่อไปคำว่า dark dark นะครับ dark แปลว่ามืดหรือดำนั่นเองนะครับ ต่อไป fair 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 หมายถึงสว่างหรือทองก็ได้นะครับ ต่อไปคำว่า funny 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 หมายถึงสนุกสนาน ตลกขบขันนั่นเองนะครับผม ต่อไปคำว่า freckles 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 หมายถึงกระนั่นเอง นักเรียนรู้จักกระไหมครับผม กระที่เป็นจุดดำๆเล็ก ๆ ที่อยู่บนใบหน้านะครับที่เป็นจุดด่างดำนิดหน่อยอยู่บนใบหน้าเราเรียกว่า freckles นะครับ ต่อไปคำว่า friendly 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 แปลว่าเป็นมิตรนั่นเองนะครับผม เป็นมิตรนะครับ ต่อไป glasses glasses ก็คือแว่นตานะครับ ต่อไป kind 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 แปลว่าดีนะครับผม ใจดี ดีนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า long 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 แปลว่า ยาวนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า medium height medium height คำว่า medium นะครับผมแปลว่าปานกลางนะครับ รวมกับคำว่า height ที่แปลว่าส่วนสูงนะครับผม medium height หมายถึงส่วนสูงความสูงเป็นยังไงครับผมความสูงปานกลางนั่นเองนะครับ ต่อไป medium length medium length นะครับ medium ก็แปลว่าปานกลางเหมือนเดิมนะครับ และคำว่า length นะครับ ก็แปลว่าความยาวนั่นเองนะฮะ length ก็คือความยาวช่วงระหว่างนั่นเองนะฮะ ช่วงความยาวนะครับ medium length ก็คือความยาวปานกลางนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า nice nice ที่แปลว่าดี สวย นั่นเองนะครับ ต่อไป nice smile nice smile นะครับ smile แปลว่ารอยยิ้มนะครับ รวมกับคำว่า nice เข้าไปนะครับ nice smile ก็คือรอยยิ้มที่น่ารัก รอยยิ้มที่สวยงามนั่นเองนะครับ ต่อไปคำนี้อ่านว่า quite tall quite tall คำว่า quite นะครับ quite แปลว่าค่อนข้างนะฮะ แปลว่าค่อนข้างก็คือแบบนู่นเกือบสูงเลยแหละ เกือบเลยแหละนั่นเองนะครับ quite tall ก็คือค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงนะ ต่อไป quite small quite small ตะกี้ quite tall แปลว่าค่อนข้างสูง ทีนี้ quite small แปลว่าค่อนข้างเตี้ย หรือค่อนข้างตัวเล็กอย่างนี้นะครับผม ต่อไปคำว่า red red นะครับ red แปลว่าแดงนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า short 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 หมายถึงสั้นหรือเตี้ยนะครับ ต่อไป shy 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 ในที่นี้หมายถึงขี้อายนั่นเองนะครับ ผมเป็นคนขี้อาย เขินอาย shy นะครับ ต่อไป sporty sporty คำว่า sporty มาจากคำว่า sport นะครับ sporty หมายถึงกำยำล่ำสันนั่นเอง หุ่นนักกีฬาเนี่ยนะครับผม sporty นะครับ ต่อไปคำว่า straight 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 แปลว่าตรงนั่นเองนะ แปลว่าตรง เส้นตรงนะครับผม และคำสุดท้ายคำว่า wavy wavy นะครับ wavy หมายถึงคลื่นนะฮะ คลื่นหรือหยักโศกก็ได้ ระหว่าง curly กับ wavy ไม่เหมือนกันนะครับผม curly ลักษณะของ curly จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน wavy จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นคลื่นเหมือนน้ำทะเลนะครับ straight ก็คือตรง เส้นตรงนั่นเอง อันนี้คือเราเอาไว้บอกลักษณะของบุคคลนะครับ ได้นั่นเอง บอกว่าคนนี้เป็นคนมีหนวดเครานะ คนนี้มีผมสีน้ำตาลนะ คนนี้มีตาสีฟ้านะ อะไรประมาณนี้นะครับผม นั่นเอง ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำที่หนึ่ง a braid หมายถึงหนวดเครา คำที่สอง brown หมายถึงสีน้ำตาล คำที่สาม blue หมายถึงสีฟ้า คำที่สี่ clever หมายถึงฉลาด คำที่ห้า curly หมายถึงหยิก ม้วนนะครับ คำที่หก dark หมายถึงดำหรือมืดนั่นเอง 7 fair แปลว่าสว่างหรือทองนะครับ 8 funny แปลว่า ตลกขบขันสนุกสนานนะครับ 9 freckles แปลว่ากระ friendly แปลว่าfriendly หมายถึงอะไรนะ หมายถึงอะไรนะทุกคน อันนี้ทุกคนน่าจะรู้นะครับ เป็นมิตรใช่ไหมเป็นมิตรนะครับผม เป็นมิตร ต่อไป glasses แว่นตานะครับ kind ดีนะครับ long ยาว medium height ความสูงปานกลาง medium length ความยาวปานกลาง nice สวย น่ารัก ดีนะครับ nice smile ยิ้มสวย ยิ้มน่ารักนั่นเองนะครับ quite tall ค่อนข้างสูง quite small ค่อนข้างเตี้ย red แดง short เตี้ยหรือสั้น shy ขี้อาย เขินนะครับ sporty กำยำล่ำสัน หรือหุ่นนักกีฬานะฮะ straight ตรง และก็ wavy คลื่นหรือหยักนั่นเองนะครับผม แค่นี้เอง อันนี้คือคำศัพท์บทที่1นะครับผมที่จะเอาไว้บรรยายลักษณะบุคคลนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับผมครูจะมีงานให้นักเรียนทำง่ายๆนะครับผมก็คือให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอของตนเองนะครับผมอ่านคำศัพท์ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ส่งครูพร้อมกับบอกความหมาย เหมือนที่ครูอ่านให้ฟังตะกี้เลยนะครับผม ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องอ่านแบบไหนคำที่หนึ่ง a braid a braid หมายความว่าหนวดเคราคำที่สอง brown brown หมายความว่าสีน้ำตาล อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ในหนึ่งคำนักเรียนต้องอ่าน2ครั้งนะครับผมพร้อมกับบอกความหมาย1ครั้งนั่นเองนะครับ ตั้งแต่คำที่1จนถึงคำสุดท้ายที่คำว่า wavy นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วบันทึกให้เรียบร้อยเนาะ นักเรียนเอาไปอัปโหลดส่งครูใน Google Classroom ของห้องเราเองนั่นเองนะครับผม ต่อไปทีนี้อีกงานที่2นะครับผม Worksheet Unit 1 Vocabulary นะครับ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะครับผมคำสั่งให้นักเรียนแยกคำศัพท์ว่าสามารถบอกลักษณะสิ่งใดได้บ้าง แล้วก็สามารถเลือกคำซ้ำได้นะครับกิจกรรมข้อ B เนี่ย put the words in the face in the box in the correct columns some can go in more than one column นะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเอาคำศัพท์เนี่ยมาแยกลงในหมวดหมู่ที่มันต่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ในหมวด hair อะไรที่จะสามารถบอกลักษณะ hair ได้ก็คือคำว่า fair นะครับ เขายกตัวอย่างเป็นคำว่า fair fair ที่แปลว่าสว่างหรือแปลว่าสีทองนั่นเองเขาก็ใช้บอกลักษณะของเส้นผมว่าเส้นผมของคนนี้มีลักษณะเป็นสีทองนั่นเองนะครับ ต่อมาลักษณะของ eyes นะครับเขามีลักษณะอย่างไรก็ eyes เขาใช้คำว่า dark นะครับคำว่า dark ที่แปลว่ามืดหรือดำนะครับก็คือตาเขาเนี่ยเป็นสีค่อนข้างเข้มนะครับผม dark eyes นั่นเองก็สามารถใช้คำว่า dark เนี่ยมาอธิบายลักษณะของตาได้เหมือนกันนะครับนั่นเองต่อไป face ลักษณะของใบหน้านะครับนักเรียนคิดว่าเราจะเอาคำไหนมาบรรยายลักษณะของใบหน้าได้บ้างนะฮะมีไหนบ้างลูก a beard a beard แปลว่าอะไรครับหนวดเครา เราลักษณะอธิบายลักษณะใบหน้าได้ไหมได้นะครับ a beard ดังนั้นนักเรียนก็เอาคำว่า a beard มาเติมลงในช่องของ face นั่นเองนะครับต่อไป body ในส่วนของ body นะครับเราจะ บอกลักษณะอะไรได้บ้าง นะฮะ medium height ได้ไหมครับ medium height ส่วนสูงปานกลางได้ไหมครับได้นะครับ quite tall ได้ไหม ก็ได้เช่นกันนะครับผม แล้ว nice smile อย่างนี้ล่ะครับได้ไหมถ้า nice smile เนี่ย มันรอยยิ้มเนี่ยเราจะเจอตรงไหนเราจะเจอบนใบหน้าใช่ไหมลูกดังนั้นก็ใส่ที่คำว่า face ใส่ในช่อง face ละกันนะครับ ห้ามใส่ช่อง body นะ ต่อไปช่องสุดท้ายก็คือ personality ก็คือพูดถึงลักษณะส่วนตัวนะครับผมลักษณะ คุณลักษณะของเขานั่นเองอะไรที่จะบอกลักษณะของคุณลักษณะได้บ้างนะครับอะไรเอ่ย อย่างเช่นคำว่า kind kind ที่แปลว่านิสัยดีนะครับ clever ที่แปลว่าดูฉลาด funny นะครับที่แปลว่าดูตลกขบขันนะครับ nice ก็ได้นะครับเหล่านี้ก็คือสามารถบอกถึง ลักษณะนิสัย นะครับได้เหมือนกันนะครับดังนั้นวันนี้ที่ครูจะให้นักเรียนทำงานเนี่ยมีอยู่2งานด้วยกันสรุปงานที่1ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะครับอ่านคำศัพท์ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้นะครับและงานที่2ก็คือให้นักเรียนแยกคำศัพท์นะครับว่าคำศัพท์คำนี้สามารถบอกลักษณะสิ่งใดได้บ้างนั่นเองนะครับ1คำเนี่ยอาจจะบอกได้หลายช่องก็ได้ช่องนี้ก็ได้ช่องนี้ก็ได้ช่องนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับผมลองดูว่าเราจะแยกแยะเป็นอย่างไรได้บ้างนะครับผมลองทำดูนะครับง่ายๆ นะครับผมนี่คืองานของสัปดาห์นี้นะครับผมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ